1ตัวเน้น 1 ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับพามาที่ลีกฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับคู่ระหว่างด้าน JPS ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านราติครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เยือนอย่างราติได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ถ้ามองจาก head to head เลยครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมา4เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่ราติครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง4เกมเลยครับและเจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2025 ครับก็เป็นฝ่ายด้านราติครับเปิดบ้านชนะไปได้ครับถึง2-0เลยนะครับแล้ววันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในลึกๆมาแล้วครับยังมองว่าราติวันนี้ยังดูเหนือกว่าครับและกำแพงวันนี้เปิดมาไม่แรงครับเปิดมาแค่ครึ่งช่วงตัวไหลไปที่ 0.75 ครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์ที่เปิดมาแล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจราติวันนี้การันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1ตัวเน้นแสงหนักที่คาดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ